To here because you will not see nothing. Or here in the center.
เต็มเต็มเลยสองคน
อย่าทำร้ายตัวเองแบบนี้
ได้เรียน จะรู้ไม่ธรรมดา ตั้งใจเรียนครับ โหเขาออกไปเมื่อไรจะได้สอนสักทีไอ้ห้าเรียก ผมว่ากล้องกูแตกแน่เลย นี่โทรไปปลุกกูแต่เช้าเลย เรื่องที่ไม่อยากต้องมา
ที่เคยเห็นเขาเสื้อลายนี้จะมีหลายสีมากลายมอเตอร์ไซค์นี่นะเสื้อเขาเนี่ย คุณนายไปซื้อมาเป็นแพ็คเลย
Okay, so uh, as you remember, my name is Oren. Uh, I'm very happy to see you, all of you today.
อ่าเงียบครับเงียบครับ
Uh, today is our second meeting, the second from uh, the three meetings that we have about economics.
สำหรับอาจารย์โอเรนวันนี้ก็เป็นคาบที่สองที่เราจะพบกันนะครับ
And uh, today uh, is a very special day
แล้วก็วันนี้ก็จะเป็นวันพิเศษหน่อยนึง
because there's a machine over there that make a lot of noise.
เนื่องจากว่ามันมีเครื่องจักรที่ทำงานอยู่ตรงนี้แล้วมันก็เลยเป็นพิเศษหน่อยก็คือมันจะมีเสียงดังโหวกเวกนิดนึง
อ๋อ good
So I'm glad that uh, you will be very quiet because I cannot, uh, I don't have it too much energy to scream.
ฉะนั้นแล้วโปรดระมัดระวังในเรื่องของเสียงของคำพูดของพวกคุณ อย่าเสียงดังเลือกที่จะไม่คุยกันดีกว่านะครับ
อืม sorry
So, what do you remember from uh, our first meeting?
อาจารย์ถามทวนความจำพวกเราพวกเราจำอะไรได้บ้างจากการพบกันครั้งที่แล้วมีอะไรบ้าง
เขาสอนเลย
ฮะ อะไรนะ ปิดหู
Fish hook.
มีอะไรอีก ฮะ What want and need มีอะไรอีก
อืม
ทดสอบความจำไหมทดสอบความจำไหมนี่
การ การวิเคราะห์การตลาดความต้องการของผู้บริโภค
ฮะ
เลิก
Economic
เอาเลยตายเลยกู คอมพิวเตอร์นะ
มีอะไรอีกมีอะไรอีกจำตอบช่วยอาจารย์หน่อย
โอ้เอาวิชานี้เป็นภาษานี้นะ อะไร เออที่นี่เป็นอะไรคอมพิวเตอร์
ฮะ
น่ะ ไปแล้วไปแล้วรู้ไปแล้ว
Tuna fish Tuna fish
Tuna fish?
The fish
What else?
จำอะไรได้ อย่าไปเสียเวลาทวนตอบออกมาเลย
การแลกเปลี่ยนสินค้า
ฮะ
การแลกเปลี่ยนสินค้า
การแลกเปลี่ยนสินค้า a how to exchange product
ฮะ
ฮะ
เศรษฐศาสตร์
free product มีอะไรอีกทำให้มันเต็มกระดานเลยได้ไหมฮะทำสวน
สินค้า ที่มาควบคู่กัน
a
นี้เนี่ย
อืม
make the farm
อ่านไหม
how to start
คืออะไร
บอกฉันฉันก็ลืม
อ่านออกได้ยังไง
ให้คนอื่นอ่านก็ได้
ถ้าเรามาทำด้วยกัน
บอกให้หมดเลย
ก็จำได้แค่บอก
อ่าน
สินค้า
ฉันฉันก็ลืมถ้ามาทำด้วยกันฉันก็จำได้
เฉพาะข้างบนนะ
ตอนเนี้ย
บอกฉันฉันก็ลืม Tell me
เนี่ยข้างบนเนี่ย
and I forget.
แต่แต่ถ้ามาทำด้วยกันฉันก็จำได้
Teach me, I will remember.
เออพี่พี่พี่นิ่ม
อ่านแล้ว
And
บอกแล้วพี่นิ่มบอกแล้ว
นี่อะไร
we will do together.
เออ แล้วเนี่ยนะ
I will learn.
ตัวอะไร
ชื่อมีเอ่อ
เศรษฐศาสตร์เกี่ยวกับวิชาเกี่ยวกับไอ้วิทยาศาสตร์
เศรษฐศาสตร์มันเกี่ยวกับเรื่องของวิทยาศาสตร์
กับวิทยาศาสตร์มิเอ่อ
Economics
สินค้าที่มา
มนุษยวิทยาศาสตร์
is a about science.
ควบคู่กัน
Science of
นิด
วิทยาศาสตร์เกี่ยวกับอะไร
บ่อย
อะไรนิดกับอะไร
เกี่ยวกับ
มนุษย์
วอน
เกี่ยวกับสัง
เคมีชีวะ
สังคมชีวะคณิต
สังคม
สังคม
ฟิสิกส์
social science
นิดกับวอน
ฟิสิกส์เคมีชีวะ
นิดกับวอนกับ
นี่กับวันก็ตอบไปแล้ว
เอาจดไปจดไป
เออ
ทาทาจากนี้
อย่าตอบซ้ำเขาแล้วนี่เขาตอบไปแล้วนี่
เสียเต็มหมดเลย
เครื่องบิน
อืม
อะไรชีวะอะไรล่ะ
Ticket.
แอน
Air ticket, yeah?
อย่าอ่านผิดอ่านเขา
ฮะ last minute.
อย่าตอบมาเฮ้ยกูอิชาเฮ้ย
ช่วยกันช่วยกันให้มันเต็มกระดาน
โมมาหลายเล่มเว้ย
ฮะเศรษฐกิจแบบดั้งเดิม
สินค้าที่มาควบคู่กัน
ไอ traditional economic
สินค้าฟรี
พวกมึง
ไม่เป็นไรเราพวกเดียวกันนั่งข้างกันต่อไป
social science มีแล้วข้างล่าง
Okay, okay. Uh, that's nice. You remember a lot. That's good. Uh, but I think we, we should start if you have some question about what we started until now, or if you have another question about the agriculture, what are you seeing around you, about everything.
อ่ะก็คืออาจารย์ก็ดูแล้วว่าพวกเราจำได้มากจริงๆจำได้เยอะ ฉะนั้นเขาก็จะเริ่มจากการให้พวกเราถาม เรามีอะไรที่จะถามอาจารย์หรือเปล่า ในเรื่องของวิชาก็ได้ ในเรื่องอะไรก็ได้ คิดว่ามีอะไรที่มันคาใจอยากที่จะถามเขาน่ะ
ไอทิศข้ามไอทิศ
ถามอะไรก็ได้
ยังเงียบดิ ลืมเลยว่าแต่สีทามเนี่ยมันก็ได้ก่อน
Any question about uh, vegetable, about greenhouses, about uh, fertilizer, about uh, pipe system, everything?
เกี่ยวกับทุกอย่างเลยอ่ะเกี่ยวกับการปลูกพืชเกี่ยวกับ greenhouse เกี่ยวกับอะไรก็ได้นะครับ มีไหมคำถามเกี่ยวกับชีวิตประจำวันพวกคุณก็ได้
อยากรู้เรื่องการตลาดที่นี่
He want to know about how to marketing the product in the Arava.
How, to, how we are marketing? Okay. Uh, all the vegetable in uh, the Arava have two, uh, two markets that will supply for two markets.
อ่ะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมในอาราวานี้เขาจะมีตลาดอยู่สองแห่งด้วยกัน ตลาดที่เขาจะส่งสินค้าออกไปมีอยู่สองแห่งด้วยกัน
The first one is export.
ตลาดแหล่งแรกก็คือ export ตลาดส่งออกนั่นเอง
ตลาดที่สองคือ
The second one is uh, the local market, Israel.
แหล่งที่สองก็คือตลาดภายในท้องถิ่นเอง ก็คือตลาดภายในประเทศอิสราเอล
We are, uh, this is an economic uh, question, okay, this is very, very good question.
อ่ะนี่ก็เป็นคำถามเกี่ยวกับเศรษฐกิจก็ดีเหมือนกัน มีคำถามอย่างอื่นอีกไหม
The, we have uh, some uh, very big advantage in the Arava.
เขาบอกว่าเขามีข้อได้เปรียบในเขตอาราว่า
Our advantage is that we have a very, not very, but warm, warm winter.
ข้อได้เปรียบก็คือถึงแม้มันจะไม่ได้มากมายก็คือว่าเรื่องของอุณหภูมิที่มันอบอุ่นในช่วงฤดูหนาวในเขตนี้นะในฤดูหนาวแต่มันกลับอบอุ่น
We don't have a lot of rain in the winter.
และในช่วงฤดูหนาวเขาก็ไม่ได้มีน้ำฝนมากมาย
Actually, we even not have, we have very, very little rain in the winter, which is fifty centimeter, twenty centimeter in all the winter.
ถึงแม้จะมีก็จะมีจำนวนน้อยก็คือประมาณยี่สิบมิลลิเมตร
Maybe one, two, or three days of raining in your place. fifty millimeters.
อ๋อ
Nothing. It's less than little. Maybe in Thailand, in one hour, in one day, it's all the, the amount of, for one day.
สำหรับไอ้ยี่สิบมิลลิเมตรนี่ปริมาณน้ำฝนของเขตนี้ทั้งปีนะทั้งฤดูกาลแต่เมื่อเทียบกับประเทศไทยมันอาจจะประมาณตกประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือว่าวันหนึ่งก็ได้แต่นี่ของเขาทั้งฤดูกาลเลย
In all the other time, we have a lot of sun in the sky.
และในช่วงระยะเวลาตลอดทั้งปีเขาก็จะมีแสงแดด
Even if it's sometimes a little bit colder in the winter, because it's winter, even so, but under the plastic, under the net house, it's more warm and it's very good condition for vegetables.
ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงฤดูหนาวก็ตาม มันหนาวเย็น แต่ว่าภายใต้พลาสติกภายใต้กรีนเฮาส์นั้นน่ะ มันก็ยังมีอุณหภูมิที่อบอุ่นอยู่
So we can make here vegetable in the winter that in the north of Israel nobody can do it because it's too cold and too rainy.
ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นข้อได้เปรียบของคนที่นี่ ในการผลิตพืชผักในช่วงฤดูหนาว ในเวลาเดียวกันที่ภาคเหนือของอิสราเอลไม่สามารถเพาะปลูกได้ เพราะว่ามันหนาวจนเกินไป
It's more important for export. We can uh, supply to Europe and to uh, America in the winter time uh, vegetable, because over there it's even snowing. There's no agriculture at all in the north of uh, Europe.
มากกว่านั้นที่เขาปลูกได้ ก็คือเขาสามารถส่งออกไปต่างประเทศได้ โดยเฉพาะที่ยุโรปแล้วก็อเมริกา ซึ่งที่นั่นในฤดูหนาว จนกระทั่งไม่สามารถปลูกอะไรได้ มีหิมะตกอย่างนี้นะ
fifty years ago, one hundred years ago, people are, are ate only what they can get in their own place.
เมื่อห้าสิบปีร้อยปีก่อน เขาก็จะทำในสิ่งที่เขาทำได้ในพื้นที่เท่านั้นเอง อะไรที่เขาพอจะทำพอทำเป็นอาชีพได้ เขาจะทำในสิ่งที่เขาทำได้ในพื้นที่นั้นๆ
In Europe, years ago, people didn't eat at all, uh, didn't eat at all uh, vegetable uh, in the winter. Fresh vegetable in the winter, fresh food, there's no fresh food in the winter in Europe.
แต่ในยุโรปนั้นน่ะในช่วงฤดูหนาว เขาไม่สามารถมีพืชผักสดๆกินได้เลย เนื่องจากว่ามันหนาวจนเกินไป ไม่สามารถมีพืชผักสดๆที่จะกินกับเขาได้
The only food that they have, it was a dry one that they took from the summer and they dry it in the winter. It was not a fresh one.
อาหารที่เขากินในฤดูหนาวของคนยุโรปก็คือเป็นอาหารที่เขาตากแห้งเอาไว้ เขาเก็บตุนอาหารเอาไว้ในฤดูร้อนแล้วน่ะ เพื่อที่เอามานำมากินในฤดูหนาว ฉะนั้นอาหารที่กินในฤดูหนาวมันก็เป็นอาหารที่ไม่สด
There's no trade, no export many years ago.
แต่เมื่อก่อนนี้น่ะ เมื่อร้อยปีก่อนการค้าขายมันก็ยังไม่รุ่งเรือง การส่งออกขนส่งอย่างนี้มันก็ยังไม่เจริญรุ่งเรือง
But today, when we have a good uh, uh, relationship and when we are trade all over the world, not only by agriculture, by everything, by industry, by economic, by uh, uh, education, we can uh, trade in uh, agricultural products.
แต่ปัจจุบันนี้ทุกอย่างมันพัฒนามันเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาแล้ว การส่งออกการขนส่งสินค้าต่างๆ มันสามารถส่งไปได้ทั่วโลก ไม่เฉพาะกระทั่งว่าสินค้าทางเกษตรอย่างเดียว สินค้าทางอุตสาหกรรมเขาก็สามารถที่จะส่งออกได้
So the European people want us to supply them uh, fruit and uh, vegetable and leaves in the summer, in our in our winter, because they are used to it in the summer and they want in the winter too. They don't want to eat salad only in the summer. They want to eat salad in the winter too.
และทางยุโรปเขาก็เลยอยากให้ผู้ที่สามารถเพาะปลูกได้ในฤดูหนาวนี้ส่งออกไปให้เขากิน เพราะว่าปกติเขาก็จะกินผักสดกินสลัดอะไรนี่ในช่วงฤดูร้อนของเขา แต่ไม่ใช่ว่าฤดูหนาวเขาก็ไม่อยากกิน เขาก็อยากกินเช่นเดิม แต่เขาต้องการผักสดๆมาบริโภค
They can uh, supply by themselves the vegetable in the summer, but in the winter they need us.
สำหรับฤดูร้อนของชาวยุโรปเขาก็สามารถที่จะเพาะปลูกเองได้ สามารถมีกินเองได้ แต่ว่าสำหรับฤดูหนาวของเขา เขาไม่สามารถที่จะเพาะปลูกได้ เขาต้องอาศัย พื้นที่เหล่านี้ในการเพาะปลูกแล้วก็ส่งออกไป
There are some places in Europe that there are uh, greenhouses that they can make a little bit agriculture in the winter.
แต่ก็ยังมีบางพื้นที่ในยุโรปที่เขาสร้างกรีนเฮาส์ขึ้นมา และสามารถที่จะทำการเกษตรในฤดูหนาวได้
In the winter, in the north of Europe, there's little uh, less hour of uh, light because it goes to the north. When we go to the north in the winter, uh, so so far the, the daylight is very short.
อือฮึ
It's maybe uh, uh, eight hours a day light
อือฮึ
and uh, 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 sixteen hour uh, no, uh, dark.
Yeah.
Okay, it's not enough for vegetables.
แล้วเขาบอกว่าทางตอนเหนือของยุโรปนี่ มันจะมีช่วงกลางกลางวันนี่สั้นกว่า พื้นที่ทั่วไปก็คือมีกลางวันเฉพาะประมาณ แปด ชั่วโมงเท่านั้นเอง แปด ชั่วโมง อาจจะมีเวลากลางคืนประมาณ สิบหก ชั่วโมง ฉะนั้นแล้ว แปด ชั่วโมงนี่เป็นช่วงที่มีแสงแดด มันก็ไม่เพียงพอที่จะพืชเจริญเติบโตได้อย่างดี
They can use uh, artificial light. They use uh, if they can use electricity, and then uh, they can use uh, oven uh, warm to warm the, the climate inside the greenhouses, inside the glasshouse. But it costs a lot of money, so they don't like to do it. They are uh, prefer to uh, import for us the vegetable in the winter.
แต่เขาบอกว่าถ้าแสงไม่พอมันก็ยังใช้แสงเทียมได้ artificial light ก็คือแสงเทียม แสงเทียมที่จะใช้ในการให้แสงเพิ่มเข้าไป หรือแม้กระทั่งว่าเขาใช้เตาอบเนี่ยในการสร้างอุณหภูมิภายในกรีนเฮาส์แต่มันก็ต้องใช้จำนวนเงินมหาศาลในการลงทุน เขาก็เลือกที่จะนำเข้ามันก็ยังคุ้มกว่า
So the European market, it's a very, very important market for us.
ฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าตลาดต่างประเทศที่ยุโรปนั้นก็เลยเป็นตลาดแหล่งสำคัญสำหรับพวกเขามากๆ
The uh, vegetable, the pepper, the tomato going from Israel to Europe in a very different way.
แล้วการที่ขนส่งพืชผักต่างๆ ไปยังยุโรปนั้นมันก็จะมีแหล่งการขนส่งที่แตกต่างกัน
There's a truck which is uh, uh, carry a trailer and uh, um, trailer, cooling trailer, that all the vegetables going by this trailer, by the sea to Europe, and after that they are going for all over Europe.
วิธีแรกก็คือเขาจะขนส่งทางรถบรรทุก ก็จะมีรถที่ต่อพ่วงกันน่ะเขาก็จะขนพืชผักต่างๆเข้าไป ไอ้รถพ่วงตัวนี้เนี่ยก็จะมีตู้ตู้คอนเทนเนอร์ที่มันสามารถที่จะรักษาอุณหภูมิได้ มันก็จะส่งไปยังท่าเรือ เมื่อถึงยุโรปแล้วมันก็จะวิ่งไปจำหน่ายในยุโรป
It's uh, take between eight to twelve days from Israel to the Euro- European market. From the time that we are picking here and uh, packing the pepper until it's going to the shelf in the supermarket, it's around that. Eight, maybe we can fifteen, sometimes fourteen, fifteen days.
เขาบอกว่าใช้ระยะเวลานี่ในการขนส่งทางเรือเนี่ยแปดถึงสิบสองวัน จากวันที่เราแพ็คนี่ จนกระทั่งถึงวันที่เอาไปวางขายบนชั้นวางนี่ใช้เวลาประมาณแปดถึงสิบสองวันก็มี บางครั้งถึงสิบห้าวันก็มี ถูก
And and a vegetable does have, uh, does not have a long shelf life. And this in this period, long period of time, there's uh, the the quality is going down.
แต่ปัญหาก็คือพืชผักผลไม้นั้นน่ะมันไม่ได้มีอายุการเก็บรักษาได้นาน ฉะนั้นคุณภาพของพืชผักผลไม้ก็จะต่ำลงเรื่อยๆ ต่ำลงเรื่อยๆ ตามเวลาที่เขาขนส่ง
So it's very important for us to collect the best quality of fruit and only the best fruit to send to the export.
ก็เลยเป็นหน้าที่ของพวกเขาที่จะต้องมีการคัดเลือกเกรดพืชผักผลไม้ที่มันมีคุณภาพสูงๆ เพื่อที่จะใช้ในการส่งออกไปต่างประเทศ
It's very important for the farmer to be professional and get the best quality, because if it will not the best quality, the fruit will not survive in uh, this long way.
แล้วเกษตรกรก็เลยจำเป็นที่ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ ที่จะค้นหาพืชผักผลไม้ที่มันมีคุณภาพสูง ถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถที่จะควบคุมคุณภาพได้ ส่งสินค้าที่คุณภาพต่ำไป เมื่อไปสูงที่นั่น มันก็ยิ่งต่ำลงไปเรื่อยๆ
And about America, the, to America, it's more far from Europe, from Israel.
ทีนี้พูดถึงอเมริกา อเมริกานี้ยิ่งไกลกว่ายุโรปไปอีก เมื่อเทียบจากอิสราเอลไปนะ
If the fruit will going by ship, it will take twenty-one to twenty-four days by ship.
เขาบอกว่าใช้ระยะเวลาเดินทางจากอิสราเอลไปถึงอเมริกานี่นะทางเรือ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ วันทางเรือนะ
ไม่ต้องกินกันแล้ว
And it,
นั่งฟังจบมัน
it's very, very long time. The fruit cannot be in, uh, in big quality three weeks.
ฉะนั้นแล้วมันก็เลยเป็นปัญหาที่พืชผักผลไม้มันจะอยู่ได้ยังไงเป็นเวลาเกือบสามสัปดาห์อย่างเงี้ย
โอ้โห
So we have to transport by air.
ปวดหัว โอ้ยพอ
เขาก็เลยมีการขนส่งทางอากาศนั่นเอง ทางเครื่องบิน
By air, the, the time is very, uh, short, which means two or three days from here it
นั่งนั่ง
ไม่มีแรงแล้ว
go to America for the one hand, but for the other hand,
นั่งคนนั่ง
the price is very, very high.
นั่ง นั่ง นั่งนั่ง
เขาก็เลยมีการขนส่งทางเครื่องบิน
หมดแรง
มันจะใช้เวลาประมาณสามวัน สามวันถึงอเมริกา
มีแผน
ก็คือเราจะได้ประโยชน์จากว่าเราสามารถขนส่งได้เร็ว
มีแผน
แต่ในเวลาเดียวกัน ราคามันก็แพงนั่นเอง
So if this is the price for the pepper in Europe,
โอ้โห
okay, it means maybe, uh, half of the price is for the transport.
มีแผน
And all of this is go for the other, which is the farmer, the supplier, the everything. Here it's for the transport.
ถ้าเกิดว่าวงกลมนี้เมื่อเทียบแล้วก็คือราคาเต็มของพริก เฮ้ย ราคาเต็มของสินค้า เกือบครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนี่แหละก็คือค่าเดินทางค่าขนส่งเท่านั้น ค่าขนส่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าส่งไปที่ยุโรปนะ
And if we will go to America, Maybe seventy-five percent of the price is going for transport.
แต่ถ้าไปอเมริกาค่าขนส่งน่ะของราคาที่เอาไปขายนั้นน่ะเกือบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะของราคาเต็มทั้งหมด
เราก็จะเหลือยี่ห้า
ใช้จ่ายไปค่าขนส่ง
เหลือยี่ห้า
นะ
เหลือยี่ห้า
เหลือยี่สิบห้าค่า farmer ค่าอะไรบ้าง
โอ้กับ กำไรทั้งนั้นเลยเนี่ย
ฮะ ไอตรงไหนคือกำไร
<laughs> ผมพูดแดกกับห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
นะ So where is the profit?
There's a little profit. Yes, the price here in America is very high. They have no another uh, uh, option. Okay, the price for pepper in uh, the America is much more than the price in uh, Europe.
เขาก็เลยบอกว่ากำไรมันนิดเดียวเองนะกำไรมันนิดเดียวเอง ฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่ากำไรระหว่างส่งไปที่อเมริกามันก็น้อยกว่า
นิดเดียว
ฉะนั้นที่นี่เขาก็เลยจำเป็นต้องตั้งราคาพริกเนี่ยสูงกว่า
อ๋อเป็นจังซี่
ยุโรป
And I tell you about this export because it's very, very important for Israel.
ทำไมเราเขาถึงพูดถึงเรื่องของการ export ก็คือมันเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชาวอิสราเอล
Israel needs a lot of uh, dollars and a lot of uh, euros. This is foreigner uh, uh, money, yeah? Because Israel wants to buy another product in other country,
โปรดัก
and Israel needs to pay in dollars. You cannot pay in shekels
ไม่
in uh, Europe or in America.
อ๋อ
You need dollars and euro.
ตาย ตาย
อยู่อยู่นี่
And this is the way that Israel can get dollars and euro, because that this is very important for the economy.
นี่สร้างไฟนั่นนี่
เขาบอกว่าทำไมถึงต้องมีการส่งออกเนื่องจากว่าอิสราเอลนั้นน่ะต้องการเงินดอลลาร์ทำไมถึงต้องการเงินดอลลาร์ก็คือเขาจำเป็นที่จะต้องไปซื้อของจากต่างประเทศมาเพื่อที่ใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจ แต่เขาไม่สามารถเอาเงินเชคเก้นน่ะไปซื้อกับต่างชาติได้ เขาก็เลยจำเป็นต้องส่งออกเพื่อที่จะไปแลกเอาดอลลาร์กับยูโรเข้ามาในประเทศตัวเอง แล้วก็ใช้ในการจับจ่ายใช้สอย
When country want to import something, car, t-shirt, food, everything, energy, she needs money, not local money. So she has to make export. Without export, you cannot make import.
เขาเลยบอกว่าถ้าประเทศไหนก็ตามที่เขาต้องการนำเข้านำเข้าสินค้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพลังงาน เสื้อผ้ารถยนต์ต่างๆ เขาจำเป็นที่จะต้องมีการส่งออก ถ้าเกิดว่าอยากนำเข้าคุณก็ต้องมีการส่งออกซะก่อน
This is about the export.
And now we talk about the local market.
ที่พูดมาก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ export นั่นเอง ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของตลาดภายในประเทศ
The local market in Israel is very, very small. In Israel, there's only maybe seven to eight million
ส่งประเทศอะไรวะนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ
people.
เขาบอกว่าตลาดภายในประเทศนั้นน่ะมันเป็นตลาดเล็กๆ ก็คือประมาณ
Sorry
เจ็ดถึงแปด ล้านคนเท่านั้นเองภายในประเทศ
Israel don't need a lot of pepper and a lot of tomato in the winter time.
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ในส่งอเมริกา
Don't want
Don't need.
นั่นนี่
They need little, but not a lot of.
ในอิสราเอลเขาบอกว่าในช่วงฤดู in the winter
In the, in the winter, in the summer too.
เขาบอกว่าในอิสราเอลนั้นน่ะในช่วงฤดูร้อนแล้วก็ช่วงฤดูหนาว ชาวอิสราเอลเขาก็ไม่ต้องการพวกพริกแล้วก็มะเขือเทศมากสักเท่าไหร่นักนะก็คือจำเป็นต้องใช้อยู่แต่ว่าไม่ได้จำเป็นมาก
Maybe one moshav in all the Arava is enough to supply the, uh, the demand of the vegetable in all Israel. One moshav. But we have here five, six moshavs, and there's a lot of in the north. Okay?
เขาบอกว่าถ้าจะขายจริงๆเนี่ยสร้างฟาร์มในโมชาฟเดียวก็สามารถเลี้ยงทั้งประเทศได้แล้ว ถ้าเกิดว่าปลูกผักเหล่านี้น่ะแต่ที่นี่มันมีหลายๆโมชาฟ
If, if the all farmer in the Arava sell only for the local market, the supply will be very high, and because if the, the demand is uh, sustainable, the price will go down. Nobody will need so much uh, pepper and tomato.
ถ้าเกิดว่าคนภายในประเทศทุกๆโมชาฟทุกๆที่เลยน่ะเขามีการผลิตแล้วก็ส่งเข้ามาขายพร้อมๆกันภายในประเทศเดียวกันนี่มันก็เลยทำให้ปริมาณการขายเนี่ยมันสูงขึ้น สินค้าล้นตลาดราคามันก็จะตกต่ำ
Without the export, all the other moshavs in the Arava cannot exist. We have, we, we have to take the export option, because without that, we don't have enough market in the Israeli, uh, in the local market.
ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีการส่งออกทีนี้เกษตรกรภายในประเทศก็ไม่สามารถอยู่ได้ในราคาที่มันต่ำ ฉะนั้นแล้วนอกเหนือจากการขายในประเทศเขาก็จะมีการส่งออกนั่นเอง
So, I, I already read the name.